สวัสดีแฟนเพจบ้านน็อคดาวน์อุดรธานีนะคะ วันนี้เรามาอยู่ที่ ตำบลแสงสว่างนะคะ อำเภอหนองแสงจังหวัดอุดรธานีค่ะ มาส่งบ้านน็อคดาวน์นะคะ ขนาด ห้าคูณเจ็ด ค่ะ อันนี้อยู่ที่บ้านลูกค้านะคะ อันนี้คือเป็นการเคลื่อนย้ายโดยใช้รถหกล้อ มีเครนยกนะคะ บ้านถูกแยกเป็นสองส่วนค่ะ เป็นส่วนของตัวบ้านแล้วก็ เป็นส่วนของระเบียงนะคะ ใช้รถ ใช้รถหกล้อติดเครนนะคะ มีเครนยกสองคัน ในการเคลื่อนย้ายนะคะ บ้านหลังนี้เป็นไม้รวมนะคะ ไม้เนื้อแข็งรวมค่ะ หลังคามุงด้วยกระเบื้องนะคะ เพื่อลดการความเสียหายนะคะ จากการเคลื่อนย้าย เราจึงนำกระเบื้องมามุงหลังคาที่หน้างานนะคะ บ้านลูกค้า ตอนนี้ยังไม่ได้มุงหลังคานะคะ เสาของลูกค้ายกสูงเลยทีเดียวนะคะ หลังนี้ ลูกค้าท่านใดสนใจนะคะ อยากสอบถาม อยากสั่งทำบ้านน็อคดาวน์ก็โทรเข้ามาหรือไลน์เข้ามาได้นะคะ ตามเบอร์โทรนี้นะคะ ศูนย์แปดสี่ ค่ะ สี่ศูนย์สอง ค่ะ แปดสามสองสาม ด้วยนะคะ มีฝ่ายขายคนเดียวค่ะ หรือลูกค้าท่านใดอยากแวะเวียนแวะชมเข้ามา มาที่หน้าร้านนะคะ รบกวนโทรนัดก่อนล่วงหน้านิดนึงนะคะ
ผู้ใดก็ได้ กินปัดกินจ่อยๆเลย
ในส่วนของระเบียงเรายกขึ้นไปแล้วนะคะ ต่อไปเป็นในส่วนของตัวบ้านค่ะ บ้านขนาดสองห้องนอนมีระเบียงนะคะ ห้องนอนขนาด สามคูณสามจุดห้า เมตรค่ะ ทั้งสองห้องเลยนะคะ ในส่วนของระเบียง สอง สอง เมตรคูณเจ็ด เมตรค่ะ ให้ดูในส่วนของบรรยากาศนะคะ
ได้ไหมแม่เบิ่งดีป่ะครับ บ่ ผมจะเมียบ่
เฮ็ดแต่เราเฮ็ดบ่เฮ็ด
คือเชียร์คนก็ต้องขึ้น
ขึ้นกระเดิด
เมาเมาเก่าเมา
นั่นหรือเปล่า
เมาเก่า เออเมาปีใหม่ กินนั่นจะปีเก่าเนาะ หากลมหากแรงเนาะ
อืมเศร้ากิน
โอ้ยกันขาดมาเป็นมือใหม่แล้วก็เศร้าทันแล้ว
จะบ่ได้เข้าดาวน้ำมูบ่
มันร้องไห้มันวัดทีหนึ่งทีสองยังไม่กินเลย อันนี้กินหนึ่งแค่ สามสิบสามสิบเอ็ดดูเนาะ
ได้ก็ว่ามันสีเก่า แดงเก่า น้ำในกล่อง
แต่เราคนไม่ต้องมา โอ้เดี๋ยว เดี๋ยวโจเข้าไหนกัน
เกี่ยว
กินเนี่ยเขามาหาหน่อย กินไปกินมากินได้สามสี่คำว่ามันว่าแซ่บเข้าเลย
แล้ว
คิดว่าตัวเองผอมเพรียวหรือไง
เดี๋ยว